เป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติด ตัณหาเป็นเครื่องผูก ธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่ กามภพก็เกิดขึ้น กรรมคือผืนนา ผืนนาคืออะไรบ้าง ผืนนาคือรูป เวทนา สัญญา สังขาร นี้คือที่ตั้งของจิตหรือวิญญาณของเรา นะ จิตเราไปคิดเรื่องใดเนี่ย พระองค์บอกเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ย หรือมีจัดจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ ทุกครั้งที่เราคิดนึกเรื่องใดเนี่ย เรานั่งนั่งอยู่ในสวนเนี่ย เดี๋ยวก็คิดไปเรื่องโน้น คิดไปเรื่องนี้ นี่วิญญาณออกจากร่างเราไปตลอดนะ เกิดดับตลอด สร้างภพใหม่ตลอด เราไม่เคยรู้สัจจะความจริงตรงนี้ ก็เลยปล่อยจิตคิดไปเพลินกับความคิดไปเรื่อยๆ อนุสัยคือการผูกจิตติดกับอารมณ์ก็เกิดต่อเนื่อง